กลับทอดทิ้งไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล
น้องควรโทษแม่ปะ แม่ไม่ดูแลสุขภาพเองอะ
ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็คลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่มันเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
ไม่รู้อะค่ะไม่
รักเธอมากเกิน
แคร์ หมอจะมาแคร์เรื่องอย่างนี้ได้ยังไง
รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร
น้องใจเย็นก่อนนะน้องใจเย็นก่อนนะ
หวังจนมากเกิน
น้องนั่งก่อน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  คัด โอเค เย้ ไหนบอกไม่ฟิลแล้วแม่
ก็ครูทำหน้าใส่หนูอ่ะ
อ้าว กลัวไม่หนูต้องคิดว่าโชคชะตาทำหน้าอย่างนี้ใส่หนู ทำหน้าแบบแล้ว ก็ปกติเกิดแก่เจ็บตายปกติ โอเค แล้วเมื่อกี้มือไม้หนูมาเองโดยหนูไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าใช้มือยังไง แล้วมันเป็นธรรมชาติครูไม่ได้บอกว่าให้หนูไปร้องไห้บนเวทีแบบนี้ แต่คือ feel มันต้องแบบเนี้ย โอเค แล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะเวลาเราเรียน acting อะแล้วแบบจินตนาการแล้วมันไม่มาแล้วเรา
ตาม character นะ character เราเป็นแบบไหนที่เราวางเอาไว้ character เพลงทุกอย่างนะลูก ต้องการอะไรต้องการเห็นอะไรจากเขาตอบครูก่อน
ให้แม่ภูมิใจค่ะ
ต้องการให้แม่ภูมิใจโอเคดังนั้นเราต้องแบบมีความสง่านิดนึงในตอนที่เราแบบต้องให้เขาเห็นเนาะว่าแบบ
ใช่ค่ะ
ฉันสง่านะนั่นนนนี่มาค่ะ
แม่ เอ็มก็เรียนจบแล้วนะก็อยากดูแลแม่เพราะว่าเอ็มก็รู้ว่าแม่เหนื่อยมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เอ็มเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากดูแลแม่ แม่เห็นดวงดาวเปล่าอันนู้นอะ จำเนื้อไม่ได้
ฝากรักเอาไว้ฝากไปในแสงดวงดาว
แม่เห็นดวงดาวหนูเปล่า เอ็มฝากความรักของเอ็มอะตอนที่เอ็มอยู่ในบ้านอะเอ็มก็มองขึ้นไปบนดาว เอ็มก็ฝากความรักของเอ็มอยู่ที่ดาวตรงนั้นอะ เวลาที่มันส่องแสงกระพริบกระพริบ มันก็เหมือนเอ็มมองแม่อยู่เหมือนที่แม่มองเอ็มอยู่อะ ก็คอยดูแม่เอ็มก็เป็นห่วงแม่ทุกวันอะ เอ็มอยากจะเอาท้องฟ้า มาสานเป็นผ้าห่ม ไว้ให้แม่ห่มตอนกลางคืนแม่จะได้ไม่ต้องหนาว ให้เสียงใบไม้ที่ แม่ไว้ยามที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วทุกคืนเอ็มก็จะเดินออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยเวลาซ้อมเสร็จเวลาเอ็มท้อๆเอ็มก็จะเดินออกไปข้างนอกบ้านเอ็มก็จะก่อนที่ฟ้าท้องฟ้ามันจะ ก่อนที่ฟ้ามันจะมืดอะ เอ็มก็คิดว่าเอ็มอยู่ข้างแม่ตลอดว่าแม่ยังอยู่ข้างเอ็มถึงแม้ว่าเราจะไม่อยู่ใกล้กันเนาะก็ยังมีแม่เสมอ แล้วทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้เพราะเอ็มรู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แม่ชอบ ก็ฝากเพลงนี้ไปบอกแม่ทุกครั้งเป็นเหมือนเสียงกระซิบไปบอก ว่าเอ็มยังรักแม่เหมือนเดิมแล้วก็ให้แม่ฝันดี เอ็มอยากเป็นเหมือน สวรรค์อะวิมาน ที่แม่สามารถพิงเอ็มได้เสมอ อยากให้แม่หลับให้สบายอยากให้แม่มั่นใจนะว่าเอ็มจะเป็นคนดูแลแม่ได้ตลอดไปค่ะ
โอเค ไอคิวเพื่อนเขาก็อินคนอื่นอีคิวมันก็หันนะครูก็กำลังอินเรื่องของเจ้าเอมอยู่
นี่ก็ยัง อยู่ตัวเองอยู่
ครูก็อินอยู่อีคิวก็มาตัดอารมณ์ครูเหลือเกิน
เราก็ต้องทำสมาธิให้เขาเขาสุดท้าย
ลองดูไหมลองดูไหม
ขอบคุณนะ
เออผมยังนะให้คนอื่นกันได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเรามาทำ ให้คนอื่นครูก็ไม่ได้บอกว่าให้คิวก่อน
แม่ร้องอ่ะ
ไอ้นี่ออกตัวเอ็มดีเนาะดีเนาะเอ็มรู้สึกไงบ้างลูก
รู้สึกต้องเข้มแข็งอะค่ะคือเราไม่สามารถแบบว่าคิดถึงได้แต่ว่าต้องพยายามให้เขาแบบเราโอเคนะเราดีนะแต่เราก็คิดถึงเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือตอนนี้มันเหมือนมองแม่ว่าแม่แบบต้องการความรู้สึกแบบให้เอมเขาไปกอดแล้วบอกเขาว่า
ค่ะ
โอ๊ยเอมอยู่ได้ เอมแบบไม่ใช่แค่อยู่ได้สบายนะ
สบาย
เอมยังแบบว่าเป็นแหล่งเป็นที่แบบยึดให้แม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมองไปไกลกว่านั้นได้เลยของเอมอ่ะ จริงๆแล้วเมื่อกี้ดีมากๆเลยแต่แบบสมมุติว่าเป็นวิมานอยู่บนดินอ่ะ มันมองไปไกลกว่านั้นได้อีกว่าเอมจะแบบเป็นที่พึ่งให้เขาหลังจากนี้พอเอมออกไปเอมจะแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมลูก มันไปได้อีกในฮุกที่สองที่มันจะทำให้มันแบบคนคนนี้มันดูแบบอบอุ่นมากขึ้นสง่ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ดีมากดีมาก
ค่ะ
ใครไป
พี่เมย์
เมย์ไหมไป
พี่เมย์น่าตาย
ให้ใครเป็นแม่
โอ้โห
โอเค จินตนาการดีๆเมย์ไม่ต้องรีบเล่นนะให้เห็นให้รู้สึกก่อน
ครับ
เมย์ตอบครูก่อนว่าเมย์ต้องการอะไรลูก
ให้แม่อิ่มเอมใจครับภูมิใจมันของเอมเลยครับ
ภูมิใจภูมิใจในตัวแกใช่ไหม
ใช่ครับที่มีทุกวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีทุกวันนี้ได้คือยังไงนะ
คือ ไม่ลำบากครับตอนนี้ไม่ลำบาก
เออให้รู้สึกว่าไม่ลำบาก เดี๋ยวนะของ โอเค ให้ยิ้มให้กำลังใจแม่เนาะเหมือนแบบ เหมือนเพลงนี้มันก็มี background ที่แกแบบเคยร้องให้แม่ฟังอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมเออเหมือนใส่อย่างนั้นลงไปก็ได้ให้แม่เข้มแข็งอ่ะ
ครับ เอาจริงเหรอครับ
ไม่ให้แม่เข้มแข็งให้แม่เข้มแข็งให้แม่ยิ้มแค่นั้นแหละให้แม่ยิ้มให้แม่เข้มแข็งอ่ะลองดูครูขอลองดูหน่อย ที่นี่ที่ไหนบอกครูก่อนสิว่าที่นี่ที่ไหน
<laughs> ไปริมทะเลแล้วกันครับ
เป็นริมทะเลนะโอเค แม่ทำอะไรอยู่ตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่
นั่งกินข้าวครอบครัวหลายๆคนแล้วก็แยกตัวออกมาริมทะเลอะไรเงี้ย
เออแล้วแกกำลังจะบอกแม่เพื่ออะไรนะ
เดินเล่น ก็บอกคือเหมือนกับว่าร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ยครับ ใช่
เพื่อให้แม่ยิ้มเพื่อให้แม่มีความสุขเพื่อให้แม่ภูมิใจไปการเป็นคำสัญญาว่าต่อไปนี้เมย์จะดูแลแม่โอเคดีค่ะ
ครับ ก็แม่ครับ ผมจะร้องเพลงเพลงหนึ่งคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ มีเนื้อหาที่แล้วก็มีความหมายดีมาก เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยแม่ เวลาคิดถึงลูกเนี่ย ฟังแล้วจะได้รู้สึกว่า ยังมีลูกคนนี้อยู่เสมอ ก็มีเพลงหนึ่งครับ ที่อยากร้องให้แม่ฟัง คือ ไม่ว่าเวลามันจะ ผ่านไปนานเท่าไหร่หรือว่ามันจะ ผ่านไปกี่ปี2 ปี3 ปีหรือเป็น10 ปีก็ตามหรือว่าจะหมดลมหายใจกันแล้ว ก็อยากให้แม่นึกถึงเพลงนี้ ยังคงนึกถึงเพลงนี้พูดถึงเพลงนี้ให้มันอยู่ในหัวใจ เหมือนกับวันแรกที่แบบแม่คลอดผมออกมา วันที่แม่ภูมิใจที่เอาผมออกมาเหมือนกัน ให้เพลงนี้เป็นของขวัญครับ ให้แม่ได้รู้ว่าหัวใจของผมอะ รักแม่เสมอ และใจของผมอะที่รักแม่ ต่อให้มันลงนรกอะหรือขึ้นสวรรค์ ผมก็จะไม่ให้ใครมากไปกว่าแม่ จะมีแม่คนเดียว <laughs> มีแม่คนเดียวอยู่แล้วแหละโอเค <laughs> จะให้รักแท้แม่คนเดียว เป็นเพียงคนเดียวครับตลอด ที่จะเวลาจะเหนื่อยหรือว่า เวลาท้อหรือว่าเวลามีความสุขเวลาประสบความสำเร็จผมก็จะนึกถึงแม่เป็นคนแรก ผมจะใช้ช่วงเวลาทั้งชีวิตอะที่ผมมีทั้งหมด ให้กับแม่คนเดียว
สัญญากับแม่มองหน้าแม่ลูก
ท่อนต่อไปเลยครับ <laughs> แม่มา <laughs> ก็ อย่างที่บอกครับก็คือ